ไม่มีสายสิญจน์มาล้อมรอบเลยมีแต่กองไฟอย่างเดียวเนี่ยจะทำอะไรมันได้เนี่ย
ดูสิเขาพูด นี่นะผีเนี่ยเขากลัวไฟรู้ไหม
เฮ้ยนี่มันหลอกลวงกันป่ะเนี่ย
ตกลงจะให้ปรับไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่ให้ปรับจะได้กลับ
กลับไปเลย
กลับไปเลย
พอดียังไม่รีบครับ
เอาเลยเอาเลยจะทำอะไรก็ทำ
ซาบูซาบูเฮ้ยซาบูซาบูเฮ้ยซาบูซาบูเฮ้ยนักซาบูซาบูเฮ้ยนักซาบูซาบูเฮ้ยซาบูซาบูเฮ้ยมาก็ซาบูซาบูเฮ้ยมาก็ซาบูซาบูเฮ้ยมาก็ซาบูซาบูฮ่าซาบูซาบูเฮ้ยมาก็ซาบูซาบูเฮ้ยมาก็ซาบูซาบูเฮ้ยซาบูซาบูเฮ้ยมาซาบูซาบูเฮ้ยมาก็ซาบูซาบูเฮ้ยมา
เหมือนมีอะไรที่ซาฟารีเวิลด์มาดู
บอกว่ามาแล้ว
โอ้ยไอ้นี่บราคา
ฮะ
ไอ้นี่บราคา
อะไร
ไอ้นี่เป็นใคร
อ๋อ ลูกชายฉันเองนี่คือลูกชายฉันแล้วก็เป็นลูกของนางนาคอะ
นางนาค
แล้วมึงเป็นใครล่ะไอ้ควาย
ขอบคุณครับ
อะไรวะ
ไอ้หน้าหมา
ขอบคุณครับ
ไอ้บ้า
ขอบคุณครับ
ไอ้ดำ
ดำเพาะมึงดิ
ด่าพ่อเขาเลยเหรอ
อะไร
อะไร
ได้ใครก็ได้ นี่ไปเรียกแม่มึงมาคุยกับกูเลย
แม่ แม่ ไอ้ดำแกล้งเขาอ่ะ
มึงเป็นแม่นาคเหรอ
กูเป็นแม่มันเองอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงอ่ะ เอาเชือกไปปราบจับมันซะ
เฮ้ย
เอาไปมัดมัน
ถ้าพวกข้ามัดเองได้อะแล้วจะจ้างแกมาทำไมไอ้ดำ
ดำพ่อมึงดิ แล้วพวกมึงคิดว่ากูมัดมันได้เหรอ
เอาหาวิธีเองสิ
วิธี นี่เองเนี่ยเล่นกับใครไม่เล่น รู้จักครูเป็นใคร
มึงเป็นใครอ่ะ
ดูหน้าตาครูดิ <laughs> เฮ้ย มานี่ดิ มัดแม่มึงอะ
ครับ
โอ๊ยมึงก็บ้าตามมัน มัดกูทำไมเนี่ย
เขาบอกให้มัดน่ะ
เอาออก
ครับ
ไอหมอผี มึงคิดจะมาปราบกูใช่ไหม
ใช่
หมอผีอย่างมึงอ่ะต้องตาย
อยากได้เฟอร์บี้ฉันอ่ะเอาไป
เออดีให้ลูกเล่นไป ไอหมอผีตาย
เออหู โอ้โหนี่แกทำอะไรกับฉันเนี่ย โอ้โหนี่แค่นี้เนี่ยจะมาฆ่าผมจะมาแทงแม่งทิ้งเลยอ่ะ
มึงจะแทงกูเหรอ
กูมีมีดเหรอกูไม่มีมีดนี่แค่พูดเฉยๆแล้วเอาแม่งปืนมายิงแม่งทิ้งเลยทีเดียว
มึงจะยิงกูเหรอ
กูไม่มีปืน เห็นส้นตีนกูไหมขากูเห็นไหม
มึงจะถีบกูเหรอ
กูจะวิ่งดิ <laughs> ขอโฟบี้
เอาให้มันไป
จริงๆแล้วฉันไม่ใช่หมอผีผมเป็นนักร้อง
มึงเป็นนักร้อง
ครับ
อย่างมึงนี่น่าจะมาส่งโคเคนมากกว่า
โคเคนแม่มึงดิ
มึงด่าแม่กูเหรอ มึงตาย
ว้าผีหลอก